โอเคครับ สวัสดีพี่ชายใหญ่น้องชายเล็กและก็เพื่อนๆรุ่นใหญ่ใน WarZ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ PGOTH ก็มาอยู่ใน WARZ III นะครับผมเซิร์ฟนี้สายฟาร์มถูกใจมากๆครับผมก็ ก่อนอื่นเลยก็มาตกปลาโชว์กันก่อนเลยนะครับผม เปิดคลิปมาไม่รู้จะได้อะไรบ้างนะก็ เหวี่ยงเบ็ดไปแล้วนะครับนี่ก็จะได้กล่องพวกนี้นะครับผม มาเปิดกล่องกันเลยนะครับ ได้หมวกกันน็อกอย่างเฟี้ยวหมวกกันน็อกอะไรอ่ะ ถึก79นะครับผม ได้กระเป๋า มา นี่ก็เป็นหัวไปนะครับผม นี่ทุกคนเราจะเอาบอสมาซ่อนตรงนี้นะ เอาบอสมาซ่อนตรงนี้ เอาบอสตีเอาบอส บอสเอเลียนตีเดี๋ยวตาย สงสารว่ะ เราดึงเข้ามาในที่ปลอดภัยนะครับ งงไม่งง เดินเร็วมากเลยคืนนี้ ปึ๊บ ได้อะไรวะเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ มาแล้วเพื่อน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  บึ๊บ โอ้ยกูสงสารเลยอ่ะ กูเข้าไปได้นะพวกมึงมาดิ เจอกูไอ้เหี้ยถ้าคนไทยผมจะไม่เกลียนนะผมจะเกลียนเวียดนามนะ เวียดนามไอ้เหี้ยอย่าทำกูอย่าทำกูเวียดนาม ไอ้เหี้ยมันบ้ามันบ้า ไอ้เหี้ย โยโยโย
What?
อยู่ได้อยู่ได้
Để mẹ mày à.
โอ้โห มารู้ ไอ้เหี้ย
Oh, I love you.
โยโยโย
What?
แม่มึงอะ
À, cái trò.
ไอ้เหี้ยมันทำกู ได้เวียดนามมึงเจอกู
Bá vô đây mình nút.
เฮ้ย
Ba chấm luôn, bá vô đây mình nút.
ผมจะไม่ล็อกผมจะไม่ล็อกผมจะไม่ล็อก ผมไม่อยากยิงเซต300นะทุกคน อันนี้น่าจะเก่งคนไทยหรือเปล่า ผมจะไม่ล็อกเซต300นะ ผมจะดูเขายิงกัน ตอนนี้นะครับศึกระหว่างเวียดนาม vs ไทยนะครับผม
Bá vô đây mà nút.
นะครับคนไทยเล่นเซต300นะครับ จังหวะนี้ยังไง จิ้ว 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 จิ้วเรียบร้อยหนึ่งศพจิ้ว จิ้ว จิ้ว อุ้ย300กับแตก คือ300ก็เกือบแตกกันเนี่ย ได้เวลาฮีโร่ ตึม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  ตึม
Ngu, thằng nào bị chết mẹ mày nè.
ตึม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  เออ กูเต็มบบอะ
Hát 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 hát.
No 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 I Superman okay
Superman hả?
Yes Superman
Ờ, you hát.
Superman and the Fat
Ê, gì bạn dù wow, nó hát kìa Lộc, nó bay kìa Lộc.
Superman and the Fat
Nó bay kìa, nó bay trên luôn kìa Lộc. No. Áo no. Cái gì nào là Lộc á, nó dịch chuyển là Lộc á. No no man.
แล้วก็ลองหน กูลองหน เว้ยมึงเลิฟมัมมึง เลิฟมัมกูเหรอ
No you giờ gì á, mày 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 no mày.
No, you no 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 no. I'm sorry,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  I'm sorry. You no. Me die, me die. You no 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 no. Ây da, mượn mượn mượn. Mượn.
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้